จากภาพต้นฉบับแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเจนภาพตกแต่งให้กลายมาเป็นแบบนี้นะคะ ง่ายๆด้วยโปรแกรม Photoshop เวอร์ชัน Beta กันเลยค่ะ เริ่มแรกผิงจะเลือกเครื่องมือ Crop Tool นะคะ จากนั้นเนี่ยก็ไปเปลี่ยนสัดส่วนให้เป็น 16:9 และไปเปลี่ยนตรง Fill ให้เป็น Generative Expand ด้วยนะคะ จากนั้นคุณก็มาปรับขนาดภาพตามตัวอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้ติ๊กที่เครื่องหมายถูกนะคะ จากนั้น AI จะประมวลผลสักครู่หนึ่งภาพมันก็จะมาเติมให้เต็มแบบนี้ทีนี้เราเลือกเครื่องมือ Lasso Tool นะคะ มาลากครอบบริเวณพื้นที่ด้านหลัง เพื่อที่เราจะเจนภาพเข้ามาแทนที่ใหม่นั่นเองนะคะ ก็ลากครอบตามตัวอย่างนี้เลย จากนั้นคลิกที่ Generative Fill และพิมพ์พร้อมไปเลยว่า Inside a Space Rocket และคลิกที่ Generate ได้เลยค่ะ ทีนี้คุณก็เลือกได้เลยนะว่าคุณอยากได้ห้องแบบไหน ถ้ายังไม่ถูกใจ คลิกที่ Generate อีกครั้งได้เลยนะคะ เมื่อได้แล้วเนาะ ผิงก็จะใช้เครื่องมือ Lasso Tool มาลากครอบบริเวณผมนะคะ เพื่อที่จะเจนภาพผมเข้าไปใหม่ คลิกที่ Generative Fill และพิมพ์ไปเลยค่ะ พร้อม Hair คลิกที่ Generate เราก็จะได้ผมมันลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ แต่เราไม่ใส่พร้อมและคลิกที่ Generate ได้เลยนะคะ AI ค่อนข้างฉลาดอยู่แล้วนะคะ ส่วนไหนที่มันไม่เนียนนะ เราก็ใช้ Lasso Tool นี่แหละลากครอบ แล้วก็ไม่ต้องพิมพ์พร้อมอะไรเข้าไปนะคะ คลิกที่ generate ได้เลยนะคะ AI ก็จะประมวลผลลบภาพส่วนเกินนั้นออกไปให้กับเรา ทีนี้ผิงจะใช้เครื่องมือ Crop Tool นะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น Width กับ Height แบบนั้นนะ แล้วก็ดึงพื้นที่ด้านล่างลงมานิดนึง แล้วก็คลิกที่ generate เขาก็จะเพิ่มพื้นที่ด้านล่างให้กับเรา ทีนี้มือเนี่ยอยากให้ใส่ถุงมือเนาะ เราก็ลากครอบ แล้วเราก็ไม่ต้องใส่พร้อมอะไรเข้าไปด้วยซ้ำค่ะ เห็นไหมตามตัวอย่างคลิกที่ generate ได้เลยนะคะ เขาก็จะประมวลผลออกมาให้กับเราตามตัวอย่างนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยละค่ะ หากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับผิง ไม่มีพื้นฐานมาก่อน อยากมาปูพื้นฐานเพิ่มนะคะ หรือมีทักษะมาน้อยนิด แนะนำเรียนคอร์ส Photoshop for Beginner นะคะ สอนพื้นฐานโดยเฉพาะเลย ถ้าหากท่านใดสนใจพิมพ์ว่าสนใจเรียนพื้นฐานไว้เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะคะ ส่วนอีกคอร์สหนึ่งจะเป็นคอร์สสร้างภาพสวยด้วย AI Photoshop สอนเจนภาพโดยใช้โปรแกรม Photoshop เวอร์ชัน Beta เจนภาพโดยเฉพาะ ถ้าท่านใดสนใจพิมพ์ว่าสนใจเรียน AI Photoshop เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ